สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายสุจะมาเฮ็ดกุลัดเนาะจ้ะ ก่อนจะออกไปทำงานขอเฮ็ดกุลัดไว้ให้ลูกๆก่อนเนาะจ้ะเนาะ ไปให้คนอยู่บ้านกินก่อนจ้ะ ก็นี่เลยจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ อาหารง่ายๆจ้ะ จ้ะ เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยเลยจ้ะ มีหอม มีเนื้อ แล้วก็มะเขือเทศ เอาหอมลงไปผัดก่อนเนาะจ้ะเนาะ เป็นอาหารง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่คนสิเฮ็ดให้ยากเนาะจ้ะ ผัดหอมก่อนจ้ะ นี่แหละจ้ะ ผัดหอมไปเลย ผัดไปเรื่อยๆจ้ะ จักพักหนึ่ง ให้กลิ่นหอมมันออกเนาะจ้ะเนาะ หอมหัวใหญ่เด้อจ้ะ สับๆจักหน่อยหนึ่งก็ผัดเนี่ย ก็จั่งซี้ประจำล่ะจ้ะ ก่อนจะไปทำงานก็จะเฮ็ดกับข้าวไว้ ก็พยายามเน้นกับข้าวที่เฮ็ดได้ง่ายๆจ้ะ ที่บ่ใช้เวลาหลาย จ้ะ นี่ผัด เอามะเขือเทศใส่แล้วก็ผัดเข้าไปเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ตอนเอามะเขือเทศใส่บ่ได้อันถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่จ้ะ นี่แหละจ้ะ ผัดหอมกับมะเขือเทศให้เข้าที่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ให้มันเหลืองจักหน่อยหนึ่ง ได้ที่แล้วจ้ะ ใส่ไปเลยจ้ะพริกไทย ใส่พริกไทย พริกไทยนี่เป็น เป็นไอ้ปั่นปั่นปั่นเอาเนาะจ้ะเนาะ เป็นพริกไทยเม็ดแล้วมาปั่นให้มันละเอียดมันก็สิหอมกว่าเก่า เนื้อหมูก็เป็นเนื้อหมูสับให้มันจักเป็นท่อนหน่อยๆหน่อยพอคำเนาะจ้ะ นี่นะจ้ะใส่ไปเลย ผัด จะผัดไปจักพักหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ผัดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อืม ผัดให้มันเข้ากันจ้ะ เนื้อสิได้บ่คาว เข้าก็หอมกับมะเขือเทศที่เราสับไปที่เราผัดไปเนาะจ้ะเนาะ นี่นะจ๊ะ ผัดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ เอาพริกไทยอีกจักหน่อยเนาะจ้ะ ใส่จักหน่อยนึงอีกก่อนมันจะได้หอมๆ ใส่พริกไทยหลายเอาแซ่บเนาะจ้ะ มันแล้วแต่คนมัก อันนี้เป็นไอ้มะเขือเทศบด Tomatenmark เนาะจ้ะเนาะ มะเขือเทศที่บดที่มันมีเนื้อมะเขือเทศหลายที่สุดนะ บ่แม่นซอสมะเขือเทศนะจ้ะ เป็นมะเขือเทศที่เขาบดละเอียด นี่จ้ะ แล้วก็เมื่อกี้ใส่เกลือลงไปนำ ก็ผัดให้เข้ากันจักหน่อยเนาะ ใส่ ถ้าใส่มะเขือเทศบดลงไปเนี่ยมันสิเฮ็ดให้มีรสหวานๆจักหน่อยหนึ่ง อันนี้เป็นน้ำเนาะจ้ะ เพราะว่าสิเคี่ยวเนื้อหมู ใส่น้ำไปจักหน่อยแล้วเคี่ยวเนื้อหมูให้มันสุกๆ เนื้อหมูสิได้บ่ บ่หยาบหรือแข็งเกินไปจ้ะ อันนี้ถือเป็นอาหารที่เฮ็ด เอ่อ ง่ายที่สุดเนาะจ้ะ ก่อนสิออกไปทำงานจะ จะสิเฮ็ดไว้ประจำจ้ะ เฮ็ดอาหารนั้นอาหารนี้ไว้ประจำ นี่ก็สิเฮ็ดเป็นอาหารสำหรับเด็กน้อยผู้ใหญ่กินได้นะจ้ะ ผู้ใหญ่ก็กินได้เด็กน้อยกินดีจ้ะ เติมความชอบไปจ้ะบางคนก็สิใส่เครื่องนั้นเครื่องนี้ลงไปใส่ไอ้ไอ้เขาเอิ้นเครื่องหอมที่ว่าเป็นของฝรั่งเนาะจ้ะแต่ว่ายายสุสิเฮ็ดแบบง่ายๆเอาที่เฮาหาที่เฮามีในบ้านนี่เลยจ้ะเฮ็ดไว้ให้ลูกกินจ้ะเคี่ยวไปจนได้ที่แล้วจ้ะใส่น้ำเติมไปบ่ให้มันแห้งเกินไปเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวปิดฝาเนาะจ้ะเอาไปจักพักนึงปิดฝาไว้ก่อนก็เอ่อมีเวลานั่งพักกินกาแฟได้จ้ะถ้าปิดฝาไว้จั่งซี้เฮาก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนว่าเนื้อมันได้ที่จ้ะก็เติมเครื่องปรุงตามที่ต้องการนะจ้ะแล้วแต่มักอิหยังอันนี้ใส่พริกไทยเออบ่แม่นพริกไทยใส่พริกป่นเนาะจ้ะเป็นพริกเอ่อเขาเรียกอิหยัง Pfeffer จ้ะอันนี้เป็นผงเนื้อใส่ผงเนื้อเข้าไปหน่อยหนึ่งจ้ะเพราะว่าจะเฮ็ดให้น้ำซอสมันข้นถ้าใส่ผงเนื้อไปน้ำซอสมันจะคงจะข้นเนาะจ้ะเนาะก็จะเติมรสชาติตามต้องการอันนี้บ่แม่นสูตรโดยตรงนะจ๊ะเป็นอาหารที่ยายสุเฮ็ดง่ายๆมันสิมีผงสำเร็จรูปที่เขาเฮ็ดได้เลยแต่ว่ายายสุบ่ใส่ผงสำเร็จรูปนะจ๊ะก็สิเฮ็ดตามปรุงรสที่ตัวเองชอบใส่แต่ผงเนื้อไปเพราะว่าจะให้น้ำซอสมันข้นแค่นั้นเองจ้ะแซ่บแซ่บจ้ะนี่แหละจ้ะต้มน้ำก่อนจ้ะอันนี้จะเป็นกุหลัดเนาะจ้ะที่ว่าใส่เฮ็ดเองเป็นกุหลัดแต่ว่าเฮาสิกินกับมันฝรั่งต้มกับเส้นก็ได้เนาะจ้ะจ้ะแล้วแต่มักแต่ว่ายายสุสิต้มเส้นจ้ะเพราะว่าลูกบ่มักกินมันฝรั่งก็จะเป็นเส้นธรรมดานี่แหละจ้ะเนี่ยเส้นมักกะโรนีเนาะจ้ะเนาะเนี่ยยายสุก็จะต้มเอาไปให้เขากินกับไอ้เนี่ยน้ำซอสกุหลัดนี่แหละจ้ะซอสเนื้อตุ๋นนี่ก็ตุ๋นออกทางแบบฝรั่งเนาะจ้ะรสชาติก็สิบ่แบบออกมาทางเขาล่ะจ้ะแล้วก็ไอ้เครื่องปรุงอาจจะบ่หลายเพราะว่าบ่ได้ใส่อิหยังหลายมากมายต้มเส้นไว้จ้ะต้มเส้นไว้เรียบร้อยยายสุก็สิใส่หม้อไว้เนาะจ้ะไว้ให้เขาเจ้ากินกันนั่นคือว่าก่อนจะไปทำงานจะเฮ็ดจั่งซี้ประจำจ้ะต้มเสร็จเรียบร้อยละจ้ะเสร็จแล้วนะจ๊ะน่ะเห็นบ่นี่ต้มล้างให้สะอาดนะจ๊ะแล้วก็วางไว้สะเด็ดน้ำจักหน่อยหนึ่งแล้วไอ้กุหลาบของเฮาก็ตุ๋นไปเรื่อยๆจ้ะบ่ต้องให้มันแห้งมากเกินไปนี่จ้ะ Nudeln เสร็จแล้วจ้ะไอ้เส้นเสร็จแล้วเส้นมังกรนีเสร็จแล้วแค่นี้ก็อร่อยแล้วเสร็จไปมื้อหนึ่งจ้ะเฮ็ดกับข้าวไว้นี่แหละจ้ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องนี่จ้ะเนื้อหมูกุหลาบกับเส้นแค่นี้